ใครควรจะเป็นคนที่แจ้งผลงานของพนักงานที่ไม่ผ่านทดลองงานกันดีครับ ระหว่างคนที่เป็นหัวหน้างานกับคนที่เป็น HR ถ้าถามแบบนี้ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านก็จะมีคำตอบที่ชัดเจนว่าก็หัวหน้างานนั่นแหละ ควรจะต้องเป็นคนที่แจ้งผล ก็หัวหน้างานนั่นแหละ ควรจะต้องเป็นคนที่แจ้งผลว่าตกลงพนักงานเนี่ยไม่ผ่านทดลองงานเพราะอะไร แต่เชื่อไหมครับ หลาย ๆ องค์กรหลาย ๆ ท่านที่เป็นหัวหน้างานเนี่ย ก็อึดอัดใจที่จะตอบเรื่องแบบนี้ เพราะเกณฑ์การผ่านหรือไม่ผ่านทดลองงานเนี่ยถูกกำหนดไว้โดยแบบประเมินของทางฝ่าย HR ซึ่งอาจจะเป็นแบบประเมินที่ค่อนข้างกำกวมนะครับ ถ้าถามกรณีแบบนี้ มันมีฝ่ายใดที่ จะต้องปรับปรุงแก้ไขบ้าง ผมคิดว่า ทั้งทางหัวหน้างานและทาง HR ก็คงต้องร่วมกันหารือ โดยเฉพาะการปรับปรุงในส่วนของแบบประเมินผลการปฏิบัติงานระหว่างทดลองงาน ถ้าท่านเคยเห็นของหลาย ๆ องค์กรก็จะพบว่า แบบประเมินผลการปฏิบัติงานระหว่างทดลองงานของหลาย ๆ องค์กรเนี่ย ก็จะเป็นการประเมินที่มุ่งเน้นการประเมินพฤติกรรมกันมากกว่า ยกตัวอย่างเช่น การประเมินทัศนคติในการทำงาน การประเมินความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน ถ้าประเมินโดยที่ไม่มีเกณฑ์ในการประเมินที่แน่ชัด มันก็ย่อมสร้างความอึดอัดใจให้กับคนที่เป็นหัวหน้างาน เวลาที่จะบอกพนักงานสักคนหนึ่งว่าไม่ผ่านทดลองงานตามเกณฑ์ที่กำหนดนะครับ ดังนั้น HR ก็คงจะต้องทบทวนดูสักนิดหนึ่งว่า ไอ้ตัวแบบประเมินผลการปฏิบัติงานระหว่างทดลองงานเนี่ย เกณฑ์มันมีความชัดเจนหรือไม่ อย่างไรก็ตาม เวลาที่หัวหน้างานเนี่ย จะใช้บอกหรือว่า แจ้งกับพนักงานว่าไม่ผ่านทดลองงานเนี่ย โดยทั่วไปเขาก็จะใช้เงื่อนไขของการไม่ผ่านทดลองงานตามเป้าหมายงานที่กำหนดถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเกณฑ์การประเมินผลว่าพนักงานผ่านและไม่ผ่านทดลองงานเนี่ย จึงควรเป็นเกณฑ์ที่สะท้อนไปที่ ระดับของผลการปฏิบัติงาน ที่สามารถวัดออกมาเป็นตัวเลขกันได้จะชัดเจนมากกว่านะครับ ส่วนเรื่องของพฤติกรรมเนี่ยผมแนะนำเลยครับให้ใช้พฤติกรรมตาม core value หรือตาม core competency ขององค์กรเป็นตัวตั้งเลย ถ้าจะให้ดี ก็ไปใช้ผลการประเมินทักษะความสามารถในการปฏิบัติตามหน้าที่งานที่เรียกว่า functional competency หรือจะเรียกว่า operational skill ก็ได้นะครับ ก็จะช่วยให้เราคุยกัน กับพนักงานเนี่ย ได้เข้าใจกันง่ายขึ้นนะครับ แน่นอนคนที่เป็น หัวหน้างานเนี่ยก็คงจะต้องเป็นผู้ที่รับบทบาทหลักแหละ กับการที่จะต้องแจ้งผล การประเมินไม่ผ่านทดลองงานให้กับลูกน้อง ลองนึกตามดูนะครับว่า ถ้าเราให้หมายถึงถ้าท่านทั้งหลายที่เป็นหัวหน้างานนะ ให้ HR เป็นคนแจ้งผล โดยที่เอาข้อมูลหลักฐานเอกสารอะไรต่างๆให้กับทาง HR เขาเรียบร้อยเลยนะมีตัวชี้วัด มีค่าเป้าหมายผลงานระหว่างทดลองงานบอกไว้ชัดเจนเลยนะแต่ถ้าสมมติว่าพนักงานเขาถามว่าพี่รู้ไหม ไอ้ผลงานของหนูที่ไม่ได้ตามเป้าเนี่ยมันเกิดจากอะไร แล้ว HR จะเอาอะไรมาตอบครับหรือจะตอบได้เต็มปากเต็มคำไหมว่า ความบกพร่องผิดพลาดของพนักงาน ที่เกิดขึ้นจนกระทั่งทำให้ผลงานไม่ได้ตามเป้าเนี่ย มันเกิดจากเหตุปัจจัยอะไร แน่นอนมันไม่ได้เกิดจากเหตุปัจจัยด้านเดียวอยู่แล้วถูกต้องไหมครับมันควรจะต้องพิจารณากันหรือจะต้องตอบคำถามกันให้ชัดเจน จากคนที่เป็นหัวหน้างานนั่นแหละแต่ถ้าหัวหน้างานเนี่ยจะดึงเอา HR เข้ามาร่วมด้วยคือร่วมรับฟังด้วยเพราะท้ายที่สุดก็จะต้อง เลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชยออกไปก็คือการเลิกจ้างในกรอบเวลาทดลองงานและไม่เกิน119วันสมมติว่า จะเลิกภายใน เวลาไม่เกิน119วันนะครับและเพื่อป้องกันไม่ให้มีประเด็นเรื่อง ลูกน้องหัวหมอสักคนหนึ่งที่จะโวยวายเอะอะขึ้นมาได้นะครับ ดังนั้น HR ควรจะเป็นตัวช่วยเท่านั้นครับ ไม่ควรจะต้องเป็นคนที่จะต้องไปบอกว่าพนักงานไม่ผ่านทดลองงานโดยตัวของ HR เอง และอย่าลืมครับว่าการแจ้งไม่ผ่านทดลองงานนั้นเนี่ยควรจะต้องมีเอกสารหลักฐานหรือมี หลักฐานใดๆที่แสดง ให้เห็นว่าไม่ผ่านทดลองงานเพราะเหตุอะไรด้วย มีข้อผิดพลาดบกพร่องอยู่ตรงใดบ้างและเป็นข้อเท็จจริงนะครับเป็นแฟกต์ที่เกิดขึ้น ไม่ควรที่จะบอกกับพนักงานว่าโหเธอมาสายหลายครั้งโดยที่ไม่ชัดเจนว่าการมาสายนี่มากี่ครั้งครั้งละกี่นาที ผิดข้อบังคับผิดระเบียบของบริษัทอยู่ตรงใดบ้างนั่นเองนะครับกับที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือต้องไม่ใช้วิธีการด่า หรือวิธีการตำหนิอย่างรุนแรง กับลูกน้องที่จะแจ้งไม่ผ่านทดลองงาน เพราะผลของท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคือเราก็จากกันด้วยดีถูกต้องไหมครับ การพูดคุยกันแบบ โอภาปาศัยเนาะให้คำแนะนำในการที่จะปรับปรุงแก้ไข เพื่อเวลาที่น้องพนักงานคนนี้จะไปอยู่กับองค์กรอื่น ก็จะได้เรียนรู้อะไรต่างๆมากขึ้นก็น่าจะเป็นเงื่อนไขที่ดีที่จะทำให้ แจ้งผลการปฏิบัติงานไปแล้ว ว่าไม่ผ่านทดลองงานเนี่ย ความสัมพันธ์ยังคงดีอยู่และภาพลักษณ์ ในความเป็นหัวหน้างานของท่านก็จะ ดีตามไปด้วยนั่นเองครับ